อันนี้ก็เป็นผลมาจากการดื่มเหล้ากรณีที่มีคนร้ายเนี่ย ใช้อาวุธมีดเนี่ยปาดคอโชเฟอร์แท็กซี่
ครับ
คุณป้าบุญช่วยนะฮะจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ชิงเอารถไปเมื่อวานที่เจอรถแล้วนะครับวันนี้ทางตำรวจนครบาลเนี่ยแถลงข่าวนะครับ ว่าจับ คนร้ายได้สองคนนะฮะคนร้ายเนี่ยจริงๆมีทั้งหมดสามคนแต่ว่าจับได้สองคนคนหนึ่งชื่อนาย สดุดีหรือนายก๊อฟหงประเสริฐอายุยี่สิบห้าปีนะครับคนนี้นะฮะ แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยยังเป็นเยาวชนอยู่อายุสิบเจ็ดปีวันนี้ไม่ได้นำตัวมาแถลงข่าวด้วยนะครับนำนายป๊อปเนี่ยมาแถลงนายก๊อฟเนี่ยแถลงข่าวคนเดียวนะครับ ซึ่ง ตัวของนายสดุดีเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ย ก็รับสารภาพบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ ตัวเองเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อนคนนี้ชื่อนายทิติพงษ์เหล่านุกูลนะครับเพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นาน พอกินเหล้าเมาได้ที่ปุ๊บนายทิติพงษ์เนี่ยก็วางแผนเลยบอกเฮ้ยไปหาเงินค่าเหล้ากันดีกว่า
อืม
ก็เลยวางแผนโบกรถแท็กซี่นะฮะ
อืม
โบกรถแท็กซี่ของคุณป้าบุญช่วยเนี่ยที่แถวแถวหน้าห้างเดอะมอลล์บางแคนะครับแล้วก็บอกว่าจะให้ไปส่งที่วัดปุรณาวาสนะครับแถวแถวศาลาธรรมศพแต่ว่า บอกกับโชเฟอร์บอกให้ไปรับเพื่อนที่แคมป์คนงานที่แถวแถวนครชัยศรีที่นครปฐมก่อนนะฮะ ก็ไปรับนายบอยมาพอนะพอรับนายบอยเสร็จปุ๊บก็นั่งกันมาด้านหลังสามคน มาถึงที่เกิดเหตุก็เลยลงมือทำร้ายผู้เสียหายนะครับ
กูลูกเจ้าของซอย
แล้วก็ตัวของนาย
รู้ก็หมด
สดุดีเองเนี่ยก็ยอมรับนะฮะว่าตัวเองนี่แหละที่เป็นคน
ผมก็ไม่พูด
ใช้มีดเนี่ยปาดคอ
อืม
คุณป้าบุญช่วย
อืม
พอเดินตามเขาไปแล้ว
แต่ก็พยายามที่จะอ้างว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเพื่อน คือนายทิติพงศ์คนที่หนีอยู่เนี่ยเป็นคนวางแผนเป็นคนชักชวนตัวเองเหมือนตกตกกระไดพลอยโจรมาด้วย
แหม
เนี่ยฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ
ครับผมก็มันได้ลงมือทำไปแล้วที่ผมจับมีดอ่ะไม่ว่าใคร ไม่ว่าจับปืน จับอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในมือคุณ แล้วช่วงนั้นน่ะมันเกิดเรื่อง เห็นเพื่อนทำอย่างนั้นคุณก็ต้องไปเหมือนกัน ก็เพื่อนคุยไว้ตั้งแต่เนิ่นแล้วครับ เป็นชื่อลุยครับ ครับผม ครับผม เขาเป็นคนขับนะครับ เขาเป็นคนที่ขับเอง ไม่ทราบนะครับแล้วก็วัดบุอะไรเนี่ยผมไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยไม่รู้จักด้วยครับ เขาบอกว่าเขาจะอยู่แถว ก่อนซอยสี่สิบแปดนะครับ เพชรเกษมสี่สิบแปดก่อนเพชรเกษมสี่สิบแปดนะครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเพิ่งคบกันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ แล้วก็ไปกินเหล้าตั้งแต่วันนั้นเลย เขาเป็นคน ทำก่อนลงมือก่อนครับผมเป็นคนทำป้าก่อนครับไม่ใช่ผมนะครับ ผมลงรถผมลงผมลงรถคนที่สาม เขาเป็นลงคนคนแรก แล้วก็ทำท่าเหมือนจะไปเรียกใครสักอย่างหนึ่งแต่เขาก็ไม่มีคนลงมาไม่มีใครออกมาจากบ้านหลังนั้นที่ว่าเป็นซอยสุดท้ายนะฮะ แล้วป้าคุณป้าก็ลงไปคนที่สอง ใช่ครับผม ก็ไม่รู้ว่ามันผมคิดอะไรไม่ออกเลยครับช่วงนั้นน่ะตื้อไปหมดเลยครับสมองผมอ่ะ ใช่ใช่ครับใช่ครับ ครั้งแรกครับ ครับผม ชื่อว่า ลุยครับ แล้วก็เขาผมไปอยู่ที่นั่นนานแล้วที่วันที่สิบเอ็ด แล้วทีนี้ผมไม่ได้ทำงานผมอยู่ต่อห้องอย่างเดียวแล้วผมไม่มีเพื่อน ทีนี้เขาก็เลยมามาหางานให้ผมทำ
ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
อืม
เสียงมันอู้ๆนะฮะแต่ว่าเขาก็บอกว่านายธิติพงศ์เป็นคนขับ
ฮะ อืม
ใช่ฮะ
นะฮะเป็นคนขับแล้วก็เป็นคนลงมือนะฮะ จับหัวของคุณบุญช่วยเนี่ยโขกนะฮะโขกกับคอนโซลรถอย่างแรงแล้วก็ถีบออกจากรถ แล้วนายธิติพงศ์กับนายบอยเนี่ยที่ก็โดนจับได้แล้วแต่ไม่ได้นำมาแถลงเนี่ยนะฮะก็ลงไปซ้อมด้วยไปชกต่อยคุณบุญช่วยนะฮะ
ครับ
แล้วตัวเองก็เอามีดเนี่ยไปปาดคอ
โอ้โห
เออ
นี่ฮะแล้วก็ขึ้นรถขับไปนะฮะขับไปแล้วเนี่ยนายธิติพงศ์เป็นคนขับนายธิติพงศ์ยังขับรถไปชนคุณบุญช่วยด้วย
โอ้
ครับ
นะฮะ นายธิติพงศ์นี่เลวร้ายมากจากการให้ข้อมูลของนายสดุดีนะฮะ
อืม
ฉะนั้นนายธิติพงศ์ซึ่งยังหนีอยู่ถ้าฟังแล้วนะฮะ จริงอย่างที่นายสดุดีบอกหรือเปล่าว่าคุณเป็นคนวางแผน
อืม อืม
คุณเป็นคนที่เริ่มเลยคนแรกมือแรกเลยคุณเป็นคนที่ขับรถชนเขาด้วย
ใช่
ครับ
นะฮะเขาเขาใส่คุณเต็มๆเลย
อืม
ถ้ามันคลาดเคลื่อนข้อมูลมันไม่จริงไงก็มาบอกกับตำรวจซะ
ฮะ
ว่ามันไม่ไม่ใช่แล้วฮะ
เออ
คุณตำรวจนะผมไม่ได้ทำขนาดนั้นก็มาคุยกัน
มาชี้แจงซะ
มาชี้แจงซะ
แต่อันนี้มันซัดไปเต็มๆแล้ว
อืม
ซัดไปเต็มๆแล้วแต่ก็นี่โอ้โห เอามีดปาดคอเลย
เออ
โอ้โห กะฆ่าละ
ใช่
กะฆ่าละ
แล้วทำกับผู้หญิงนะ
ครับ
ทำได้ลง
โหดมาก
เอาละครับเราพักช่วงนี้กันอีกสักครู่หนึ่งนะฮะ
ครับ